อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร คาดการสถานการณ์ในวันพรุ่งนี้ว่า เสียงที่จะเลือกคุณอนุทินอาจจะเกิน300เสียงด้วยเหตุผลนี้นะครับ พรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันที่อ่านเกมช้านะพรรคร่วมที่อ่านเกมช้าไม่ได้ผละออกมาจากพรรคเพื่อไทยตั้งแต่แรกเช่นประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนารวมไทยสร้างชาติชาติพัฒนา ที่อาจจะขอมติพรรคโหวตสนับสนุนคุณอนุทินแบบหล่อๆว่าเพื่อให้ประเทศเดินหน้าโดยไม่ขอตำแหน่งใดๆแต่ข้างหลังแอบเจรจาขอร่วมรัฐบาลขอตำแหน่งรัฐมนตรีหลังจากได้ตัวนายกแล้ว 2 จิ้งจกในพรรคเพื่อไทยที่อาจยกมุ้งของตัวเองมาโหวตสนับสนุนคุณอนุทินถึงแม้ว่าจะไม่สามารถรับตำแหน่งรัฐมนตรีได้เพราะยังสังกัดพรรคเพื่อไทยแต่อาจจะขอโควต้ารัฐมนตรีให้กับญาติหรือนายทุนที่สนับสนุน 3 เสียงที่ได้เพิ่มของคุณอนุทินที่มาจากพรรคร่วมและภายในพรรคเพื่อไทยจะเป็นการพิสูจน์สัจธรรมที่ว่าไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรทางการเมืองเพิ่มความเจ็บช้ำให้กับพรรคเพื่อไทย พร้อมกับเสียงบ่นอีกครั้งจากคุณทักษิณว่าพี่ผิดไปแล้วรู้จักนักการเมืองน้อยไป 4. หากได้เสียงสนับสนุนท่วมท้นคุณอนุทินคงยิ้มและโค้งตัวต่ำอย่างนอบน้อมงามๆขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่สนับสนุนและเดินหน้าตั้งครม.จากพรรคร่วม146เสียงในสัดส่วน4 สสต่อ1รัฐมนตรีไม่ต้องรับใครมาเป็นตัวหารอีกเพราะได้รับปากกับพรรคประชาชนแล้วว่าจะไม่เพิ่มใคร มีความสุขครับ <laughs> นี่
มีความสุขครับด้วย
มีความสุขครับนี่
ลงท้ายแบบนี้ด้วย
ใช่
โอ้โห เอาละอันนี้เรื่องราวทางการเมืองพรุ่งนี้ท่านผู้ชมมาดูกันนะฮะ
ครับ
วันสำคัญอ่ะทีนี้มาดูเรื่องชายแดนคุณธีระครับ
โอ้
วันนี้ร้อนระอุเรื่องชายแดนหลังจากที่ทาง สระแก้วนะบ้านเราได้ขึงป้ายข้อความ3ภาษานะฮะให้คนที่ลุกล้ำแดนเข้ามาที่บ้านหนองจานนะอพยพโยกย้ายไปซะนะครับ ไม่งั้นถือว่าผิดกฎหมายจะมีโทษทั้งจำคุกทั้งปรับทั้งอะไรก็ว่าไปนะเสร็จแล้ววันนี้ม็อบของกัมพูชาม็อบของคนเขมรนะครับได้เข้ามาลื้อป้าย
เออ
3ป้ายนั้นทิ้งนะฮะ แล้วก็วันนี้ระอุเลยฮะโดยเฉพาะช่วงตอนบ่าย2 โมงกว่าๆนะครับ กำนันโตสลินหรือว่ากำนันลี นะครับได้ร่วมกับทหารเขมร ก็บอกมีทหารเขมรด้วยมีพระมีเณรมีวัยรุ่นนะมีพวกสกอยเขาบอกมีสกอยเขมร
เออ
เป็นโล่มนุษย์กดดันทหารไทยบริเวณแนวรอยต่อชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะฮะหวังจะใช้คนพวกนี้เป็นโล่มนุษย์กดดันทหารกองกำลังบูรพาและตำรวจ ควบคุมฝูงชนนะครับแล้วก็สภ.สระแก้ว นะครับการเคลื่อนไหวนี้มีเป้าหมายกดดันให้ฝ่ายไทยลดการตรึงกำลังในพื้นที่มีเป้าหมายเพื่อไม่ให้ไทยไม่สามารถจัดการพื้นที่พิพาทได้สะดวกแต่กองกำลังไทยยังคงรักษาความสงบอย่างเข้มงวด และยังไม่มีนโยบายตอบโต้แต่จะใช้มาตรการทางการทูตควบคู่กับการเฝ้าระวังพื้นที่และยังมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าฝ่ายกัมพูชาพยายามที่จะเสริมกำลังมวลชนและทหารอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณใกล้หลักเขตที่ 46 นะฮะ ใกล้หลักเขตที่ 46 นี่ก็จะห่างจากเส้นเขตแดนไทยประมาณสัก 10-15 เมตร
อืม
ก็เลยทำให้พื้นที่วันนี้ตึงเครียด นะฮะแต่ยังไม่มีการปะทะ ไม่มีเหตุจลาจลรุนแรงนะครับ เพียงแต่ว่าทางฝั่งนั้นเนี่ย เอาชาวบ้านเอาพระเอาเด็กเอาอะไรมาเป็นโล่มนุษย์นะฮะ
เออ
อันนี้คือความถนัดของเขมรเลยแหละ
ใช่
นะฮะ
นี่บางคนมีวิทยุสื่อสารด้วย
ใช่
ถือไม้เข้ามาด้วยก็มีนะ
นี่ดูนะฮะ
ประจันหน้าเลย นี่นะฮะ ก็เป็นพื้นที่ บ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองแก้วนี่นะฮะ มารวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะที่จะต้องถูกออกจากพื้นที่เนี่ย170 ครัวเรือนนะฮะอยู่ในบ้านจกเจย135 ครัวเรือนบ้านเปรยจันทร์35 ครัวเรือน นี่นะฮะเราก็ต้องผลักดันเขาออกไปเพราะว่านี่คือพื้นที่ของไทย
ใช่
นะฮะ
ใช่ นี่ แล้ววันนี้นะครับ คลิปภาพเหตุการณ์ที่ชาวกัมพูชารวมตัวกันถือไม้ถือกระบองมากดดันทหารไทยนะครับเวลาประมาณสัก 9:30 น.มีการไลฟ์สดนะฮะพวกเขาไลฟ์สดเองนะฮะ นี่ฮะ จุดที่ชาวกัมพูชามารวมตัวนะครับ การประท้วงนะฮะ ก็มา เอาป้ายออกทำลายป้ายทิ้ง
อืม
ขณะเดียวกันนะครับความเคลื่อนไหวฝั่งไทยท่านผู้ชมฮะ ความเคลื่อนไหวฝั่งไทยพลโทอมฤตบุญสุยาท่านแม่ทัพภาคที่1ก็มาตรวจเยี่ยมกำลังพล ติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าในด้านต่างๆในพื้นที่บ้านหนองจานทันทีที่ทหารนะฮะ มาถึงแล้วก็ เขมรเนี่ยพอรู้ว่าแม่ทัพภาคที่1เข้ามาในพื้นที่นะครับปรากฏว่าเขมรหยุดฮะ หยุดประท้วงทันที และถอยออกนอกพื้นที่ไป พอรู้ข่าวว่าแม่ทัพมา มันหยุดป่วนเลยฮะ
หยุดเลย เออ
มันหยุดป่วนหยุดอาละวาดแล้วค่อยๆถอยฉากหลบไปฮะทุกอย่าง สถานการณ์คืนสู่ความสงบท่านผู้ชมฮะ ตอนที่มันป่วนเนี่ยนะฮะเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ เพียงแต่ คือฝ่ายควบคุมฝูงชนเราก็ยืนเฉยๆ
ใช่
ตรึงกำลังไว้
ใช่
แม่ทัพมานี่ฮะท่านพลโทอมฤตนะฮะ
นี่ทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยนะ เขาพยายามจะบอกแบบนี้ นี่นะฮะ พยายามจะบอกว่า ขอให้ไปใช้เวทีของการประชุม
อ่า
นี่นะฮะ
อ่า
อันนี้มาจากทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดของทางฝั่งกัมพูชาบอกว่าให้ไปใช้เวทีของการประชุม GBC JBC อะไรของมันเนี่ยฮะ
เออ
อย่าเพิ่งมาผลักดันกันตอนนี้
เออ
ซึ่งก็ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นแล้วเพราะว่าอันนี้คือพื้นที่ของไทย
ใช่ อืม
นะฮะ
อืม ในขณะเดียวกันวันนี้ทางสบทก.ก็ได้ชี้แจงทางเพจนะฮะว่าตามที่มีรายงานข่าวว่ามีมติอนุมัติการสร้างรั้วบริเวณหลักเขตแดน 50 ถึง 51 นั้นนะครับขอชี้แจงข้อเท็จจริง ตามการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ที่ประชุมได้รับทราบแนวทางจากจังหวัดสระแก้วถึงแนวทางการจัดการพื้นที่ มีแผนการสร้างรั้วในหลักเขตแดนที่ 50 ถึง 51 ระยะทาง 16 กิโลเมตรมาตรการเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เช่นการสำรวจสิทธิการครอบครองที่ดินในพื้นที่อย่างละเอียดแล้วก็มีมาตรการดำเนินการตามกฎหมายของไทยในการประกาศใช้กฎหมายกับชาวกัมพูชาที่รุกพื้นที่มาในชั้นนี้ยังมิได้มีการอนุมัติ เพียงแต่เป็นขั้นตอนรับทราบและเห็นชอบในหลักการเท่านั้นนะฮะ ในขณะเดียวกันวันนี้สส นะพรรคประชาชนคนเดิมนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณนะสสฉะเชิงเทราทวิตข้อความ